สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนบ้าน Story นะครับเป็นช่องที่นำเสนอข่าวสารของประเทศเพื่อนบ้านมาเล่าสู่กันฟังนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยสอง เรื่อง เชียงตุงนะครับ มีคอมเมนต์ต้องการให้ เชียงตุงมารวมกับไทยนี้ปัจจุบันนี้ แปดร้อยสิบสอง ท่านนะครับ ต้องการให้กะเหรี่ยงและกะมอญมารวมกับไทย หนึ่งร้อยห้า ท่านนะครับ ต้องการให้มริทวายและตะนาวศรีมารวมกับไทยแปดสิบเก้าท่านนะครับ สาวเชียงตุงอยากแต่งงานกับคนไทยมีอยู่สามท่านนะครับ หนุ่มไทยที่อยากแต่งงานกับสาวเชียงตุงมีอยู่สิบเอ็ดท่านนะครับ มีคอมเมนต์เข้ามาว่า อีกนานปานใดนอ พี่น้องไทยไง ที่ตัดสินใจร่วมกับไทยนอ แอดมินเอาใจช่วยเด้อกดหนึ่งสามสี่เข้ามา ขอบคุณเด้อ อ่าก็อยากให้รวมเร็วๆนั่นแหละครับเพราะว่า ตอนนี้ ก็เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงเพราะว่าการสู้รบกับพม่า ยังไม่จบไม่สิ้นนะครับกลุ่มไทยใหญ่กลุ่มกะเหรี่ยงหรือ อาราการอื่นๆก็แล้วแต่นะครับ เป็นห่วงอยากให้ ยุติกันเร็วๆนะครับ ถ้าจะไปตั้งประเทศเองมันยากนักก็มารวมกับไทยซะเลยนะครับไทยก็ยินดีต้อนรับนะครับนี่ความรู้สึกของแอดมินนะครับ ความจนทำให้คนก้าวร้าว ดูเขมรพม่าลาว หาเรื่องไทยอยู่ตลอด ถูกต้องนะครับก้าวร้าวไปหมดนั่นแหละครับถ้าหาก ถ้าหากมีความจนหรือว่า ทรัพย์สินไม่มีทรัพย์สินไม่มีไม่มากใช่ไหมล่ะ ก็จะมีความก้าวร้าว ไอ เขาแสดงออกอย่างนั้นก็เพราะว่า เขาก็อยาก เขาก็อยากจะได้นะครับอย่างเช่นเขมรนี่ก็อยากได้เกาะกูดใช่ไหมล่ะ ก็มีการประท้วงที่โน่นที่นี่ที่ ห้องไอ้ที่ไอ้ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ เลขแล้วก็แต่นะฮะที่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับแสดงความก้าวร้าวออกมา ถ้าได้เกาะกูดมันก็ดีก็จะได้ ช่วยแก้ปัญหาหนี้สินของเขานะครับ นี่แหละครับคือสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ลาวก็ ค่าเงินกีบอ่อนค่า และก็ เงินใช้หนี้ก็ หาลำบากนะครับ ก็ก้าวร้าวเหมือนกัน ก็อยากได้ภาคอีสานของไทยนะครับคลาว ส่วนพม่า ตะกะเรียงเออไม่ใช่ ว้าว้าที่ก้าวร้าวมา ไอ้นั่นนะครับมา ยึดแผ่นดินไทยตรงเขาหัวม้านี่แหละครับ อันนี้ก้าวร้าวก็เพราะว่าต้องการพื้นที่ตรงนี้ ค้ายาเสพติดนะครับอันนี้ก็คือ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนพม่าก็ก้าวร้าวจับเรือประมงไทย ก็สาเหตุก็เนื่องจากว่า อยากให้ไทยนั้นน่ะเป็นฝ่ายเขานะครับ เอาไว้ต่อรองนั่นแหละครับ คือไทยก็เขา ระแวงว่าจะไปเข้าข้าง คนกลุ่มน้อย เขาก็อยากให้ มีตัวประกัน เพื่อที่จะ เป็นมิตรนะครับเพื่อที่จะให้ไทยนี่เป็นมิตร ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างเงี้ย แต่เขาใช้วิธีก้าวร้าวนะครับคือจับเรือประมงไทยแล้วไม่ยอมปล่อยจนทุกวันนี้ นี่แหละคือพม่านะครับ ก็ก้าวร้าวกันหมดนั่นแหละครับตั้งแต่ แม้แต่ประชาชนคนธรรมดาก็เหมือนกัน ผัวเมียนี่ ถ้ามีเงินนะครับก็ถูกกันดีคุยกันกระหนุงกระหนิงนะครับ เข้าใจกันแต่ถ้า เมื่อไรที่เงินไม่มีนะครับไม่ไม่ก็ ทะเลาะกันแหละ พูดกันไม่เพราะทะเลาะกันก้าวร้าวอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะครับคนทั่วไปก็เป็นแบบนั้น ไม่ใช่เฉพาะประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ชีวิตครอบครัวนี่ก็เหมือนกัน เงินไม่มีในที่สุดก็แยกทางเดินนะเป็นแบบนั้นนะครับ มันเรื่องปกตินะครับ เขมรแน่จริงประกาศสงคราม สิครับ อ่าบอกท้าเขมรถ้าแน่จริงประกาศสงคราม เขมรเนี่ย เขาไม่กล้าประกาศสงครามหรอกครับ เพราะว่าเขาคิดว่าสู้ไทยไม่ได้นะครับเพราะว่าไทยนี่เหนือกว่าทุกอย่างนะครับ ทางด้าน ประชากรกำลังพลใช่ไหมล่ะ ด้านงบประมาณในการซื้ออาวุธนะครับ สู้ไทยไม่ได้สักเรื่องนะครับ อาวุธที่เขามีอยู่ถึงจะมีได้รับมาจากจีนนะครับ ยังไงยังไงก็ไม่เทียบไทยอยู่ดีนะครับ เครื่องบินรบก็ไม่มีนะครับเครื่องบินรบไม่มีมีแต่เครื่องบินขนส่งสินค้า อ่าเครื่องบินส่งเสบียง เครื่องบินฝึกแค่นั้นเองนะครับ เอาไปใช้รบไม่ได้นะครับ จะดีหน่อยก็ได้โดรนมาจากจีนนะเราก็จะทดลองอยากใช้โดรน อยากใช้โดรนแต่มันก็ไม่พอหรอกครับ ไทยก็มี ความสามารถมีอุปกรณ์ในการต่อต้านโดรนนะครับอย่าคิดว่า ไทยจะอยู่นิ่งเฉย ไทยก็ระแวดระวังอยู่นะครับระแวดระวังอยู่ตอนนี้ก็ พยายามที่จะเตรียมกำลังพลพยายามซ้อมการ หลบของประชาชนพลเมืองจากแถวชายแดนนะครับ ลงหลุมเพาะลงอะไรต่างๆนานาเขาก็ซ้อมเป็นประจำเขาก็คิดว่าเขมรเนี่ยต้องหาเรื่องเขาแน่เพราะว่าเคยทำมาแล้วนะครับ หาเรื่องไทยนี่แหละครับทำมาแล้ว หลายยุคหลายสมัยนะครับ อ่า ยุค ที่รุนแรง ยุคหนึ่งก็คือยุคที่ หาเรื่องใส่ร้ายกบสุวนันท์นั่นแหละครับ ว่า กบสุวนันท์พูดว่า เขมรขโมยนครวัดของไทยนะครับ ว่ากบสุวนันท์เป็นคนพูด ทั้งๆที่เขาไม่รู้เรื่องนะครับกบสุวนันท์ก็บอกว่า เขาไม่รู้เรื่องเขาเคยไม่ไม่เคยพูดไม่เคยมีนักข่าวมาถามเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นนักข่าวไทยนักข่าวเขมร ไม่เคยมาถามเรื่องนี้ไม่เคยได้ตอบไม่เคยได้พูดนะครับ แต่เขมรก็ว่ากันเป็นตุเป็นตะ แม้กระทั่งนายกฮุนเซนเองก็ยังมาประกาศ สุนทรพจน์บอกว่า เนียงประกายพฤกษ์นะนะ เขาเรียกได้ดาวพระศุกร์นะครับ ดาวพระศุกร์เขาเรียกในอาประกายพฤกษ์ อ่า คือกบสุวนันท์เขมรเขาเรียกอย่างนั้นเนียงประกายพฤกษ์ เขาบอกว่า ไม่มีค่า ไม่มีค่าควรคู่กับแผ่นดินเขมรแม้แต่เม็ดเดียวนะครับ เขาว่าอย่างนั้นก็ทำให้ ประชาชนคนเขมรลุกฮือขึ้น เผาธงชาติไทยเผาสถานทูตไทยนะครับเผา กิจการของคนไทย ร้านค้า ของคนไทยในกัมพูชานะครับ มากมายมหาศาลนะครับ เสียหายมากมายมหาศาล แล้วในเวลาต่อมา เขาก็ต้องชดใช้นั่นแหละครับเป็น เงินสิบล้านดอลลาร์นะครับสิบล้านดอลลาร์จำนวนมากนะครับ เป็นความเข็ดขยาดของผู้นำไม่กล้าทำแบบนั้นอีกนะครับ เพราะว่าถ้าทำแบบนั้นอีกก็ ต้องเสียเงินขาดทุนว่างั้นเถอะขาดทุน เพื่อเงินต่างๆก็เอามาซ่อมสถานทูตกับเอามาชดใช้ค่าเสียหายห้างร้านต่างๆกิจการของคนไทยที่ ไปลงทุนในกัมพูชานะครับ นั่นแหละคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่คนเขมรก็ยังเชื่อว่า กบสุวนันท์เป็นคนพูดพูดจริงถ้าไม่นั่นเขาจะไปเดือดร้อนทำไมใช่ไหมถ้าไม่พูดเขาจะเดือดร้อนทำไมเขาว่าเขาว่าไปอย่างนั้นอีกนะครับ ทั้งๆที่ เรื่องมันก็ผ่านมาแล้วนานมาแล้วเขาก็ยังเชื่อว่ากบสุวนันท์ ว่านะครับจริงๆแล้ว ไม่มีใครว่าหรอกครับ คนไทยทุกคนก็ไม่มีใครบอกว่านครวัดเป็นของไทยนะครับ ไม่เคยมีแต่เขาพระวิหารนะ เขาพระวิหารนะใช่คนไทยก็บอกว่าเคยเป็นของไทยแต่ตอนนี้เขมรได้ไปแล้วนะครับเขมรเอาไปแล้ว เราไม่เอาคืนหรอกเราก็จบแค่นั้นไม่ได้เอาคืนนะครับ แต่ถามว่านครวัดเป็นของไทยไหมไม่เคยมีใครว่านะครับ ไม่เคยใครมีว่าแต่ พูดถึงประวัติศาสตร์แล้วพูดอยู่นะครับ คนไทยก็พูดอยู่ว่าคน ขอมไปเข้าไปครองนครวัดเขาไปสร้างนครวัด ขอมเป็นคนสร้างใช่ไหมล่ะ ขอมก็เป็นต้นตระกูลของทั้งไทยทั้งเขมรนี่แหละครับ เป็นคนสร้างเพราะฉะนั้นขอมสร้างก็ไม่ได้หมายถึงว่าไทยสร้างเราก็ไม่ได้ โมเมว่า ไทยเป็นคนสร้างเราว่าขอมสร้างแต่ถามว่าสยามมีไหมตอนนั้นก็มี สยามนะมีมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องในนครวัด เพราะว่าที่สลักในนครวัดน่ะนะก็สลักว่าเนี่ยเสียมกุ๊กนั่นนะ ก็แสดงว่าชาวสยามก็มีใช่ไหมล่ะ สยามก็อยู่ตรงนั้น ไม่ได้หมายถึงว่า นครวัดเป็นของเสียม ถ้าเป็นของเสียมเขาก็คงจะไม่สลักว่าแน่เสียมกุกหรอกนะ เขาก็คงสลักว่า นี่แผ่นดินสยามเขาก็เขียนว่านะ <laughs> เขาว่านี่แผ่นดินสยามเขาก็น่าเสียมกุกก็หมายถึงว่า กลุ่มคนเหล่านี้คือกลุ่มเสียมแค่นั้นเองนะครับเราก็บอกว่าเขาไปร่วมงานเขาไป อยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ไปอยู่ตรงนั้น หลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็บอกชัดเจนนะครับ แม้แต่โจตะกวาน ราชทูตจีนที่เข้าไป ระยะนั้นนะครับเข้าไปในนั้นไป ก็ยังบันทึกเกี่ยวกับสถานที่นี้สถานที่ นครธมนี่แหละครับเมืองนครธมเนี่ยเป็นเมืองที่ มีประชากรเยอะกลุ่ม ชนชั้นปกครองคือชาวขอมเนี่ย มีหนึ่งในสามของชาวชาวที่เป็นทาสที่เป็นทาสที่เป็นผู้ใช้แรงงานนะครับ มีทาสอยู่เกินสามเท่านะครับสามเท่าของ เจ้านายนะครับอันนี้คือโจตะกวาดบันทึกเอาไว้แล้วก็ บันทึกเอาไว้ว่าชาวเสียมหรือชาวสยามเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วก็ ช่วย เขมรในการประชุนเสื้อผ้า ในการทอเสื้อผ้าด้วยผ้าไหมนี่แหละครับ ผ้าไหมนี่ เขาบันทึกเอาไว้ละเอียดนะครับว่า เอาหม่อนเอาไหมมาจากสยามเอามาทำที่นี่นะครับ ชาว เขมรหรือชาว พื้นเมืองเนี่ย ทำไม่เป็น เวลาเดือดร้อนมาเสื้อผ้าขาดก็ต้องไปให้ชาวสยามซ่อมให้นะครับให้ชาวสยามซ่อมให้นี่คือบันทึกของโจตะกวานแสดงว่า สยามหรือไทยเนี่ย ก็เกิดมานานแล้วก็อยู่ตรงนั้นก็อยู่ร่วมกันมานานแล้วแต่ในเมือง เขมรเนี่ยเมืองนครธมเนี่ย มีชาวสยามอยู่แต่มีน้อยนะครับมีน้อย แต่ทำไมต้องไปอยู่ตรงนั้นทำไมต้องไปอยู่ตรงนั้นไม่ใช่แผ่นดินของตัวเองทำไมต้องไปอยู่ตรงนั้น เหตุที่ไปอยู่ตรงนั้นเพราะ ชาว ขอม ก็เป็นเชื้อสายวงวานเดียวกันกับชาวสยาม สยามนะครับเป็นเชื้อสายใกล้ชิดกัน เมื่อชาวขอมกับชาวสยาม อยู่ตรงนี้เวลาไปปกครอง ถิ่นที่เขมรอยู่ ก็ต้องเอาองครักษ์ไปด้วยเอาคนที่ กลุ่มเดียวกันคนที่ เรียกว่า เป็นพวกเดียวกันนะ ไปปกป้องไปดูแล ไปอยู่ตรงนั้น ถ้าไม่ไปก็อันตรายเพราะว่าไปไปครอง ไปครองเขมรนะไปครองเขมร ก็อันตรายก็เลยต้องไปอยู่ตรงนั้น แต่ก็อันตรายจริงๆเพราะว่าในสมัย ครองมาได้จนสมัยพระเจ้า ชัยวรมันที่เก้าก็ถูก กลุ่มของคนเขมรนะ กลุ่มของคนเขมรนะกลุ่มตะซอกปะแอม หรือองค์ชัยนั่นแหละ ปฏิวัติล้มล้างการปกครอง เปลี่ยนเป็นตระกูลนโรดมนะครับ เปลี่ยนเป็นตระกูลนโรดมก็คืออันนี้แหละคือเขมรที่แท้จริงมาจนปัจจุบันนะครับ แล้วก็ยอมรับว่า เรา เคยไปอยู่แต่ไม่ใช่ของเรา ในนครวัดนะนะ ไปครองไปอยู่ไปสร้าง ไปครองไปอยู่ไปสร้างด้วย กลุ่มคนขอมและสยาม กลุ่มคนขอมและสยามไปอยู่ตรงนั้นแต่เราไม่ได้เป็นเจ้าของเมื่อเราสูญเสีย เขมรเป็นใหญ่เราก็ยอมรับในตรงนี้แล้วก็ออกมาแต่เขมรเขาก็ไม่ยอม นั่นน่ะเขาก็ยอมเลิกง่ายๆนะครับ เขาก็อยากจะ อ้างความเป็นขอมเพื่อที่จะ ยึดเพื่อที่จะครองดินแดน ที่ขอมเคยปกครองนั่นแหละ เพราะว่าขอมก็เคยปกครองมา ยาวไกลนะครับตั้งแต่ อีสานใต้นะครับ ศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ นครราชสีมาเนี่ยครับนี่อีสานใต้ใช่ไหมแล้วก็ เลยมาจนถึงภาคกลางก็คือลพบุรีนะครับ อันนี้คือกลุ่มขอมที่อยู่นะครับ ตรงไหนที่ขอมเคยสร้างไว้เขาก็คิดว่า นั่นแหละคือสมบัติของบรรพบุรุษเขานะครับ ก็เลยมาร้องเพลงที่ปราสาทตาเมืองธมนะครับ มาร้องเพลงที่ปราสาทตาเมืองธมแล้วก็ เรียกร้องอยู่ถึงวันนี้ไทยก็ไม่ยอมใช่ไหมล่ะก็ไม่ให้ร้องนะก็ทะเลาะกันตัวนี้ ไปเผา ศาลาตรีมุขนะครับ สามเหลี่ยมมรกตเนี่ย ก็ยั่วยุนะครับยั่วยุอันนี้ยั่วยุให้ไทยเปิดก่อนนั่นแหละครับอันนี้เราก็ต้องรู้อย่าไปเปิดก่อนเพราะว่ามันจะทำให้ เราเสียหายเขาจะฟ้องศาลโลกนะครับนี่แหละคือเหตุผลว่า ถ้าเขมรทำทำไมทำเพื่อที่จะให้ไทยเปิดก่อนเราจะไปฟ้องศาลโลกเพื่อเอาดินแดนที่เขาต้องการ ปราสาทตาเมืองธมหรือตรงไหนก็แล้วแต่ที่เขาต้องการแม้แต่ เกาะกูดนะครับเขาก็อยากจะได้นะครับ นี่แหละคือที่เป็นอยู่นะครับ เราก็อดทนเอาไว้นะครับก็อย่าไปทะเลาะกันก็แล้วกันมันไม่มีประโยชน์หรอกครับ มาดีกันดีกว่านะครับไม่มีประโยชน์เพราะว่าถ้าทะเลาะกันอย่างนี้ คนที่เดือดร้อนที่สุดก็คือ คนกัมพูชาที่ทำงานอยู่ในประเทศไทย เราเคยจะเราเคยผลักดันครั้งหนึ่งนะครับตอนที่เผาสถานทูตเรานั่นแหละครับสถานทูตเรา ไล่ทูตเขมรกลับนะครับ ตัดความสัมพันธ์ปิดไม่ให้ คนที่มาทำงานนี่ไล่กลับหมดนะครับทั้งขอทานด้วยนะครับบอกว่าบอกชัดเจนเลยถ้าขอทานด้วยกลับไปหมด นี่เลยคือเรื่องเรื่องราวที่เป็นอยู่ในสมัยนั้นสมัยที่เผาสถานทูตนะครับ แต่ถ้ามาเป็นแบบนี้ คนที่เดือดร้อนก็เดือดร้อนกลุ่มเดิมนั่นแหละครับก็คือกลุ่มที่มาทำงานที่ประเทศไทย ก็จะถูกผลักดันกลับแล้วก็จะเดือดร้อนหางานไม่ทำยากนะครับ นี่แหละคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ก็ลองคิดดูนะคนกัมพูชา ว่ามันคุ้มไหม ที่มาหาเรื่องไทยอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าคิดว่าดีก็ทำต่อถ้าคิดว่ามันแย่ก็อย่าทำเลย มันไม่เป็นผลดีกับใครนะครับ นี่ก็ละคือความคิดของแอดมินนะครับ ถ้าใคร เรื่องเผาธงชาตินั้นเขาไม่ได้เผาแต่เขา เอาขวาน เอาขวานสับนะครับเอานั่นลงมานะครับเอาเสาลงมา อันนั้น แล้วก็ขวานสับใช่ไหมล่ะอันนั้นมันเป็นคอนเทนต์รู้ดีเพราะว่าที่เขาไม่เผาเหมือนแต่ก่อนก็คงจะกลัวว่าจะถูกปรับเหมือน สมัยนั้นนะครับสมัยที่ เผาสถานทูตเผาธงชาตินั่นแหละครับก็เลยเปลี่ยนมุกใหม่เอาเป็นขวาน ใช้ขวานใช้อะไรสับแทนก็ยัง จุดประสงค์เดิมนั่นแหละครับคือต้องการทะเลาะกับไทย คิดให้ดีนะครับทะเลาะไปทำไมใครได้ประโยชน์นะครับ ใครได้ประโยชน์ใครเสียประโยชน์ มันไม่ดีทั้งนั้นแหละครับนะที่ทำอยู่นะครับอยากให้คนเขมรเข้าใจ อยากให้เลิกเป็นศัตรูกันนั่นแหละครับ เอฟ ซี คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับอย่าลืมนะครับถ้าหากใครต้องการให้เชียงตุงมารวมกับไทยกดหนึ่ง ไม่ต้องการให้มารวมกดสอง ต้องการให้กะเหรี่ยงและก็มอญมารวมกับไทยกดสาม ต้องการให้มริดทวายและตะนาวศรีมารวมกับไทยกดสี่ สาวเชียงตุงอยากแต่งงานกับคนไทยกดห้า หนุ่มไทยอยากแต่งงานกับสาวเชียงตุงกดหก ใครเข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับเจอกัน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ